ขายาว สองดอกใหญ่ๆค่ะ ตรงนี้อีกค่ะทุกคน ป่ารกนิดนึงก็เลยทำให้เราเก็บยากเนาะ เห็ดตัวนี้เป็นเห็ดหนังไก่ ก็ มีทำคลิปเห็ด 2-3 คลิปแล้วก็จะมีท่านผู้ชมนะคะ มาคอมเมนต์มาแนะนำการเก็บเห็ด หลายๆคอมเมนต์เลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็ เข้ามาคอมเมนต์ข้อมูลดีๆนะคะ แนวทางดีๆในการเก็บเห็ดนะคะ จากที่เป็นคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องเห็ดนะคะ ว่า เห็ดนี้ชื่ออะไรต้องเก็บยังไง ก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะศึกษาหาข้อมูลเรื่อยๆนะคะ ว่าเห็ดนี้กินได้ไหมเห็ดนี้ เป็นเห็ดกี่ดาวเนี่ยค่ะ เห็ดหนังไก่ทุกคนยังไม่หมดเดี๋ยวเราไปเอากันต่อค่ะ เนี่ยค่ะ ขามันค่อนข้าง แข็งเหมือนกันนะคะเนี่ย เมื่อกี้ตรงนี้เก็บไว้แล้ว 2-3 ดอก เนี่ยค่ะ เยอะจริงๆค่ะทุกคน แล้ววันนี้ก็มาคนเดียวนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ ก็เลยให้ พ่อน้องตูนะคะ ให้แฟนช่วยดู เดี๋ยวเราจะกองกันไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ นะคะ เดี๋ยวเรามาเอาตรงนี้ ช่วงนี้บลูเบอร์รี่เริ่ม เริ่มหมดแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยได้เข้าป่าบลูเบอร์รี่แล้วช่วงนี้ แต่ลูกค้าก็ยังมี ถามหาเรื่อยๆว่ายังมีบลูเบอร์รี่ขายหรือเปล่า แต่เราก็ปฏิเสธไปนะคะ เพราะว่าเราก็หาป่าเก็บไม่ได้แล้ว มันมากเลยทุกคนเก็บกรุบกรุบกรุบ ชั่วโมงเดียว ที่ เข้าป่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า <laughs> ชั่วโมงหนึ่งเราจะเก็บกันได้เยอะขนาดไหน เพราะว่าตอนนี้มันก็ ผ่านไปเกือบ15 นาทีแล้วค่ะ แฟนจะต้อง ไปดูรถแข่งนะคะ เราก็เลยแบ่งกัน ทำหน้าที่เลี้ยงดูลูกนะคะ พยายามเก็บ ให้มัน เบาแล้วก็ให้มัน นิ่มที่สุดเนาะเพราะกลัวน้องเห็ดจะหักค่ะทุกคน สวยๆ เยอะเยอะเยอะมากๆนี่ค่ะ โอ้โห อุ้ยทุกคนเอาตรงไหนก่อน เดี๋ยวเอาตรงไกลก่อนแล้วกันเนาะเนี่ยตรงนี้มันไกล โอ้ยอันนี้ดอกใหญ่ อุ้ย สวยงามค่ะ ก็ เราเป็นมือใหม่หัดเก็บนะคะ เราเห็ดไหนที่เราไม่มั่นใจเราก็จะไม่เก็บนะคะ ทุกคนเนาะเพื่อความปลอดภัยนะคะ การบริโภคเห็ดการกินเห็ดถ้า เราไม่มั่นใจว่ามันเป็นเห็ดอะไรนี่ก็ อย่าเสี่ยงดีกว่าค่ะทุกคนเนาะ อุ้ย ยุงเริ่มมาแล้วค่ะ อันนี้มันเหมือนจะแก่แล้วเดี๋ยวเราไม่เก็บดีกว่า เราไม่เก็บ เนี่ยค่ะทุกคน เดี๋ยวฝากไว้ก่อน ตรงนี้ก็ใช่อีกนะคะ อือหือ ขาใหญ่ พีชเห็ดพีช อันนี้สวยกำลังตะมุตะมิ นี่ขายาวอุ้ย ว้าวสวยสวยสวย ได้แล้วค่ะ เรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะเต็มถังหรือเปล่านะคะ จะยังไม่ใส่ถังนะคะทุกคนเดี๋ยวเคลียร์ถังก่อนเพราะว่าเอาถังใส่ <laughs> น้ำดื่มมา ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาเจอ ดงเห็ดหนังไก่นะคะ เราเก็บไม่ค่อยหมดเลย มองไปยังมีขาวๆอยู่อีก ตรงนี้อีกทุกคนนะคะ ว้าว ได้แล้วค่ะ อยู่ข้างในเลยค่ะทุกคน เนี่ย ดอก ได้3 ดอก มาเอาตรงนี้กันต่อนะคะ งามเหลือเกิน เฮ้ย ตรงนี้ทำไมเหมือนจะ เหี่ยวละ งามค่ะทุกคน เก็บวางไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมา รวบรวมทีหลังเนาะ ตรงนี้อีกค่ะ โอ้ย ว้าว เหลือบไปเห็นตรงนู้นอีกค่ะทุกคนดู นู่นค่ะ ถ้ามันไม่หลบกอ ต้นไม้นะคะเราก็จะเก็บได้สะดวกเนาะ อย่างตัวนี้ ไปอยู่ตรงนู้นอยู่ซะลึกเลยทุกคนดู นะคะ ลึกเลยค่ะทุกคน ตรงนี้อีกดอกกำลังมา อุ้ยขาหลุด ทุกคนดูตรงนี้แต่มันลึกมากเลย มันมองไม่ค่อยเห็น สีออกเหลืองๆเนาะตรงนี้เหมือนจะ เหลือง เหลืองกว่าเพื่อน แต่ก็เป็นเห็ดหนังไก่นะคะ คนเห็นไหมคะ นี่ ว้าว สวยงาม มันมี อีกดอกหนึ่งเล็กๆตรงเนี้ยเดี๋ยวเราอยากได้มันดูแล้วมันสวย โอ้ย เนี่ยค่ะทุกคน เพื่อนๆเห็นไหมคะตรงนั้นอีก เดี๋ยวเรามาตามกัน ตรงนี้ต่อ เมื่อกี้แฟนโทรมาตามแล้วนะคะ บอกว่า4 โมงเย็นเนาะ 4 โมงเย็นเขาจะต้องไปดูรถแข่ง โอ้ย ดอกใหญ่ค่ะทุกคน อันนี้เป็น เก็บยังไงอ่ะเนี่ย เดี๋ยวตัวเล็กๆเราเก็บไว้ดีกว่า เก็บให้มันโต สักนิดหนึ่ง เนี่ยค่ะ ยังไม่หมดนะคะทุกคน ยังมีอยู่มุมนี้อีก ตรงนี้เป็นต้นบลูเบอร์รี่นะคะเนี่ยที่ ขึ้นมาเนาะขึ้นมาบังเห็ดเรา งามค่ะทุกคนตรงนู้นอีก โอ้ย เดี๋ยวเอาตัวเล็กไปด้วย ตรงนี้กำลังงามอยู่ค่ะทุกคน ขึ้นอยู่ในป่าบลูเบอร์รี่ก็เลยทำให้เรา เก็บยากนิดนึงเนาะ เพราะว่า ต้นมัน บังเห็ด รูปอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะทุกคนดูโอ้ยสวย มีอีกไหม นู่นตรงนู้นขาวๆอีก ตรงนี้ค่ะ 3-4 ดอก 3-4 ดอกสวยๆ 3-4 ดอกสวยๆ ได้แล้วค่ะ ทุกคน โอ้ยคิดว่าแต่หมดแล้วค่ะทุกคน ยังมาอยู่ในพุ่มอีก จะไม่เก็บก็เสียดายค่ะ เราเก็บกันดีกว่าเนาะ อันนี้ดอกค่อนข้างใหญ่ แสงจากพระอาทิตย์ส่องเข้ามาใน กล้องอาจจะทำให้เพื่อนๆมองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ แต่มันสวยใช้ได้เลยทีเดียวแหละดอกเนี้ย โอ้ย เก็บยากนิดนึงเพราะว่าอยู่ใน เข้าไปอยู่ใน พุ่มไม้ค่อนข้างลึก ได้แล้วค่ะรู้สึกว่าจะมีข้างในอีกนะคะมองเห็นอยู่ ทุกคน ค่ะ นู่น อยู่ไกลเชียว เหลืออีกดอกหนึ่ง ไกลเชียวลูกเอ้ย มา ทุกคน กองหนึ่งแล้วนะคะ อุ้ยตรงนั้นอีก เมื่อกี้ตรงนี้เก็บผ่านไปแล้วมองไม่เห็นนะ อีกดอกหนึ่ง แสงมันจ้าค่ะทุกคนมันก็เลยทำให้มองไม่ค่อยเห็นดอกชัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราหล่นตกหล่นตรงไหนอีก โอ้ยเยอะมากๆเลยทุกคน ตรงนี้ก็ยังเก็บไม่หมด โอ้ยตรงนี้มันหลุด ดอกที่มันหัก เราก็เก็บเบาพยายามเก็บให้เบามือแล้วนะคะเพราะว่าแต่ เหมือนเห็ดหนังไก่มันจะหักเร็วอะเนาะมันกรอบ เดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะว่ามีเหลือไหม นี่ไงทุกคน ยังไม่หมดอีกค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกใหญ่ด้วย เดี๋ยวเรามาเอาดอกใหญ่ข้างใน นู่น ดอกใหญ่ชอบแอบ <laughs> ชอบแอบแอบอยู่ข้างในอะ อีกดอกค่ะ โอ้ย โอ้ยขาอยู่ไหน เมื่อกี้คิดว่าจะหมดแล้วนะคะ ก็ยัง มี หลุด ตรงนี้อยู่ไกลกว่าเพื่อนนิดนึงก็เลย มองไม่รอบ ทุกคนดูค่ะ งามๆกำลังสวย งาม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 นู่นอีกดอกเบ้อเร่อเลยตรงนั้น อุ้ยโหยทำไมขามันดูใหญ่ อุ้ย โอ้ยมันมี ลูก อุ้ย จับไปขาเบ้อเร่อเลยนะคะ อุ้ยเก็บสนุกจังเลยทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่วันนี้เข้ามาชมคลิปเนาะมีคำ แนะนำมีคอมเมนต์อะไรดีๆนะคะอยากจะแนะนำมือใหม่หัดเก็บก็ เขียนคอมเมนต์ได้เลยเนาะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ ก็ดีใจที่หลายๆคนดูแล้วก็ มีคำแนะนำแล้วก็ขอเขียนคอมเมนต์มาตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่ามันยังมีตรงไหนอีก เจออีกค่ะทุกคนในร่องน้ำ น่าจะหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเก็บใส่ ถังกันนะคะว่าจะได้เต็มถังไหม อุ๊บ อุ๊บ มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่นะคะดอกตะมุตะมิ เราก็เก็บเอานะคะเพราะว่าคาดว่าถ้าเราไม่มาเก็บ มันน่าจะเหี่ยวแล้วก็อาจจะแห้งไปเลย ด้วยก็ได้เพราะว่าปีนี้ฝนมันไม่มีจริงๆค่ะทุกคน ฝนแล้ง ขาแฉะก็มีนะคะเดี๋ยวเราไปตัดเอาขามันทิ้งแล้วเราก็กินแค่ ก้าหมวกมันเนาะ ทุกคนมันเต็มแล้ว แต่จะบอกว่ามันยังเหลืออีกค่ะที่เก็บกองไว้ เต็มก็เต็มค่ะทุกคนงานเนี้ย เนี่ยค่ะดงเห็ดหนังไก่ เนี่ยค่ะทุกคน ดงเห็ดหนังไก่ คนดู ว้าวสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมคลิปเห็ดของเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Timo Roosa ไทยฟินเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ กลับบ้านกันค่ะทุกคน